วันอาทิตย์ นางสงกรานต์นามทุงสะเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพร หรือผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงขัน เสด็จมาบนหลังครุฑ วันจันทร์ นางสงกรานต์นามโคราคะเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกปีบ อาภรณ์แก้วมุกดา ภักษาหารเตลัง หรือน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังพยัคฆ์หรือเสือ วันอังคาร นางสงกรานต์นาม รากสดเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมลา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จมาบนหลังวราหะหรือหมู วันพุธ นางสงกรานต์นาม มนทาเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกจำปา อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ ภักษาหารนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังคารพะหรือลา วันพฤหัสบดี นางสงกรานต์นาม กิริณีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จมาบนหลังคชสารหรือช้าง วันศุกร์ นางสงกรานต์นามกิมิทาเทวีทรงพาหุรัตน์ทัดดอกจงกลนี อาภรณ์แก้วบุษราคำ ภักษาหารกล้วยน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิน เสด็จมาบนหลังมหิงสาหรือกระบือ วันเสาร์ นางสงกรานต์นามมโหธรเทวีทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนินรัตน์ภักษาหารเนื้อทรายพระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูลเสด็จมาบนหลังมยุราหรือนกยูง ปีพุทธศักราช 2559 วันเถลิงศกตรงกับ วันเสาร์ที่ 16 เมษายน เวลา 0:34 น. 12 วินาที จันทรคติตรงกับ วันศุกร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 5 ปีวอก นางสงกรานต์นามว่า มณฑาเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกจำปา อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ภักษาหารนมเนย หัตถ์ขวาทรงเหล็กแหลม หัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จไสยญาติลืมเนตรมาเหนือหลังทัศภะหรือราเป็นพาหนะเกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ จันทร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก500 หา ตกในเขาจักรวาล200 หา ตกในป่าหิมพานต์150 หา ตกในมหาสมุทร100 หา และตกในโลกมนุษย์50 หา เกณฑ์ธาราธิคุณชื่อวายโย น้ำพอประมาณพายุจัด เกณฑ์นาคราชให้น้ำ ปีวอกนาคราชให้น้ำ2 ตัวทำนายว่า ฝนต้นปีจะน้อย กลางปีงามและปลายปีมากแล ทำนายฝนตกไม่ทั่วเมือง ข้าวในนาจะได้ครึ่งเสียครึ่ง ของบริโภคจะแพง